สุดสวยที่เธออวยเราชวนชกมวยมาแล้วนะ
ปากเปล่า ปากเปล่า
เมษาอะหน้าร้อนแต่ถ้าเธออ้อนอ่ะ เราน่ารัก
ถ้าเธอชอบคนสูงอะเราก็สูงนะ สูงอายุ
หมูกรอบหมด ทำไมเธอไม่บอกฉัน เอาหอยละอย่างนี้ ตอบเข้าไป
ช็อกเลยอ่ะ
ตอบเข้าไปทำยังไงพี่เลี้ยงจะต้องไม่ให้ฉันกินหมูกรอบแน่เลยหมูกรอบ เอาละและในที่สุดฉันก็ขับรถปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาฉันมาถึงว่าไปแล้ว เฮ้อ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  ไอ้ฉันลงไปนอนกับพื้น ฉันลงไปนอนกับพื้นสิ้น และฉันก็สลบไปชั่วครู่ ฉันสลบไปชั่วครู่ยามเท่านั้น และแล้วดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ฉันลืมตา ค่อยๆลืมตา
น่ากลัว
ค่อยๆลืมตา ค่อยๆลืมตา ฉันยังไม่ลุกนอนค่ะนอนนอน นี่คุณทำเกินบีบ ฉันค่อยๆลืมตา ฉันลืมตาเสร็จ ฉันก็บอกว่า ที่นี่ที่ไหน